ขอไลน์หน่อยครับ เอาขอเบอร์ขอไลน์เนี่ย
ขอลาหนูเหรอ จริงเหรอ
เอาอีหลี บ่แม่นสิติดต่อไปเป็นนางเอกหมอลำเนาะ
อุ้ยหนูรำไม่เป็น
เอาลำบ่เป็นก็มีอย่างอื่นให้เฮ็ดอยู่ บรรยากาศงานบุญงานวัดบ้านเฮา <laughs> สวัสดีครับ กำลังไลฟ์สดครับแต่สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สวัสดีครับครับผม นี่ครับ เพื่อพี่น้องผู้อยู่ทางไกลคือฮอดนะครับคือฮอดเมืองไทยนะฮะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบอยศิริชัยสิเป็นผู้พาย่างเที่ยว นะครับ คนหลายครับเมื่อนี้น่าสิเป็นคืนแรกครับงานแรกของงานงิ้วกุดเป่งนะครับ อันนี้เว้านี่บ่แม่นหาเรื่องกินฟรีเด้ เว้านี่บ่แม่นหาเรื่องกินฟรีอันนี้ก็คู่กับงานงิ้วเหมือนกันนะครับคู่กับงานงิ้วงานวัดด้วยกันนะครับขนมเบื้อง ชิ้นน้อยๆแต่ก่อนเขาขายอยู่โรงเรียน ชิ้นละบาทอาจเคยกินบ่ ขนมเบื้องชิ้นละบาทอ่ะอันน้อยๆนะครับโอ้มีทั้งอาหารต่างประเทศมีทั้งอาหารไทยอาหารทุกภาคนะครับ
พี่บอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> บ่ได้เอาเงินมาเซ็นได้บ่ครับ พี่น้องเบิ่งแหน่ แม่ค้า จีบแม่ค้าไปเป็นนางเอกหมอลำได้บ่นี่ <laughs> คืนนี้มาดูไหมครับเมื่อหมอลำบ่
ขายหมดเร็วค่ะ
ขายหมดเร็วก็ไม่ได้ดู
ขายหมดเร็ว
ถ้าขายหมดก็ได้ดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องท่านเนี่ย ขึ้นนี่พลาดบ่ได้เลยครับเพราะว่าหัวหน้าคณะที่มาเล่นคืนนี้หล่อมากแล้วก็โสดด้วยครับ <laughs> เอาเพิ่นก็บ่เว้านำผม
เกินค่ะ พี่บอยอยู่แต่ราคายังไม่ไปดูเลย
มื้อแลงเบิ่งเด้อ ไปแล้วครับครับสวัสดีครับ จริงๆถ้าเห็นคนสวยๆก็ไม่อยากให้เขาไหว้นะครับมันเราเหมือนเราดูแก่ <laughs> เห็นคนงามๆก็บ่อยากให้เพิ่นไหว้เด้ บ่อยากให้เพิ่นว่าเฮาเฒ่าไหมครับ มันเหมือนกับ มันคือจังแบบบ่สนิทจังไดบ่รู้ เดี๋ยวเราเดินกลับนะครับ อันนี้นี่หอยทอดหอยทอดเห็นแล้วนะครับ นี่หอยทอดนะครับ หอยทอดกระทะทองนะฮะเดี๋ยวเขาวนกลับ นะครับ ขอบคุณที่มาสร้างสีสันนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนะเพิ่นบ่เว้ากับเฮาเลย <laughs> วนไปวนไปเฮาอยากกลับขึ้นไปร้านขนมอีกเด้ วนอยากกลับมาร้านขนมอีก <laughs> พี่น้องครับแบบชิลอีหลีครับงานนี้นะครับผม ยังมาสุยอีกจังน้อยกัน อันนี้ยังมาสุยด้วยครับ
เอาอีกแล้วมา
ขอไล่หน่อยครับ เอาขอเบอร์ขอไล่เนี่ย
ขอลาหนูเหรอ จริงเหรอ
เอาอีหลี บ่แม่นสิติดต่อไปเป็นนางเอกหมอลำเนาะ
อุ้ยหนูรำไม่เป็น
เอาลำบ่เป็นก็มีอย่างอื่นให้เฮ็ดอยู่
แบ็คเก่า คอนวอย
อย่าเอาไล่แม่ให้เด้อ
คุยนะแม่
ครับ
ไม่อยากพาหนูพี่บอยเลย หนาวก็หาย
ขอบคุณนะครับ ไปแล้ว มื้อนี้ได้แล้วเฮา <laughs> เอาหลงทางออกทางไม้เฮาเดี๋ยวพี่น้องเห็น อันเก่า ออกทางไม้ครับออกทางไม้ นะครับ